เอาแล้ว เซียนว่ายน้ำข้ามโขงพูดเอง โตโน่ภาคิน ว่าว่ายข้ามโขงอันตรายแค่ไหน จากกรณีดราม่าเดือด เรียกได้ว่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะ #โตโน่ มีคนออกมาวิจารณ์โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์มากมาย กับการจะปฏิบัติภารกิจว่ายน้ำข้ามโขง ในวันที่ 12 ตุลาคม 65 จากไทยไปลาว จากลาวกลับมาไทย เพื่อหาเงินไปช่วยโรงพยาบาลนครพนมของไทย และโรงพยาบาลแขวงคำม่วนของสปป.ลาวค่ะ ล่าสุดนายประสิทธิ์ประทะดีหรือเบิ้ม อายุ 44 ปี เซียนว่ายข้ามแม่น้ำโขง ชื่นชอบกิจกรรมการว่ายข้ามโขงได้ออกมาเปิดเผยว่า การว่ายข้ามโขงนั้นว่ายง่ายกว่าว่ายในน้ำสระอีก สาเหตุเพราะว่าในลำน้ำโขงมีกระแสน้ำที่ไหล ต่างจากในสระที่เป็นกระแสน้ำที่นิ่ง ตนและเพื่อนชอบว่ายข้ามโขงกันเป็นประจำ จึงรู้ว่าในแม่น้ำโขงนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายคนคิด มีน้ำสูงขึ้นมากแค่ไหนก็ยิ่งว่ายง่าย เพราะกระแสน้ำจะพัดพาตัวเราให้ลอยไปเอง สำหรับหลายคนที่เป็นห่วงเพราะคิดว่าไปช่วงหน้าน้ำหลากอาจจะเกิดอันตรายได้ ตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เลย ขอเพียงคุณโตโน่มีร่างกายที่แข็งแรง และมีการฟิตซ้อมมาอย่างดี มั่นใจว่าโตโน่ทำได้ อีกส่วนหนึ่งคือการลงว่ายน้ำจะมีอุปกรณ์ทุ่นชูชีพติดไปด้วยเพื่อความปลอดภัย ที่สำคัญตนและทีมงานที่พร้อมจะว่ายน้ำไปกับโตโน่เพื่อเป็นกำลังใจ มั่นใจว่าโตโน่ทำได้ ไม่ได้มีความกังวล หากคนที่เข้าใจกับสภาพน้ำโขงก็จะรู้ดี ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทย news ออนไลน์ด้วยค่ะ